แฟนช่อง 7 เดือด แฟนช่อง 7 อึ้งผังใหม่พักละคร วันจันทร์ถึงอังคารจบเพลิงไพรผังใหม่ไร้ละคร แฟนช่อง 7 เดือดประกาศพักฉายละครวันจันทร์อังคารเล่นเอาแฟนๆละครวิกหมอชิตออกอาการงงรับประทานไปทั้งช่องหลังช่อง 7 ส่งผังใหม่ค่ำคืนวันจันทร์อังคาร โดยนำรายการ Big Debate เนื้อหาเกี่ยวกับการเลือกตั้งลงจอเวลาช่วงไพรม์ไทม์ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.เริ่ม 10 เมษายนนี้และคาดว่าจะลากยาวไปจนถึงเลือกตั้งเสร็จคือ 14 พฤษภาคม 66 จนแฟนๆช่อง 7 ถามไถ่กันใหญ่ว่าแล้ว ละครหลังข่าววันจันทร์อังคารล่ะจะกลับมาเมื่อไหร่งานนี้คงต้องติดตามกันต่อไปเท่ากับว่าเพลิงไพรลาจอปุ๊บก็จะได้ดูบิ๊กดีเบตกันต่อเลยคอการเมืองห้ามพลาดส่วนคอละครก็รอไปก่อนนะจ๊ะเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายใกล้จะได้รู้ถึงบทสรุปของละครแอคชั่นดราม่าเรื่องเพลิงไพรจากค่ายมีเดียสตูดิโอแล้วจ้าพูดได้ว่ากระแสตอบรับจากแฟนละครช่อง 7 HD ดีต่อเนื่องจนเหล่านักแสดงเขาเลยลุ้นทั่วหน้าโดยเฉพาะพระเอกเอส-กันตพงศ์บำรุงรักที่บอกว่าอยากให้เรตติ้งตอนจบทะลุเป้าถึงขั้นยุให้นางเอกของเรื่องปูเป้ เกศรินทร์ น้อยผึ้งทำ challenge อยู่เนืองๆว่าถ้าเรตติ้งถึง 7 จะให้ปูเป้ใส่บิกินี่ถ่ายรูปอวดหุ่นเสียเลยทีเดียวว่าแต่โค้งสุดท้ายของละครจะเข้มข้นขนาดไหน ปูเป้อาสามาเป็นตัวแทนชวนแฟนๆดูละคร 2 ตอนสุดท้ายว่าปูเป้ติดตามดูคอมเมนต์ในโซเชียลมาตลอดค่ะเห็นเรตติ้งกับกระแสตอบรับจากแฟนๆที่มีให้กับละครเรื่องเพลิงไพรแล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนชื่นชอบและติดตามอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนักแสดงทุกคนผู้กำกับพี่สโนวี่สพัฒน์ วิชัยเมธาและทีมงานมากๆเลยค่ะตอนนี้ละครก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วเหลืออีก 2 ตอนเท่านั้นใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นปูเป้ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดชมเลยจริงๆอยากให้ชม จนถึงตอนจบนะคะเพราะว่ายังมีฉากดีๆให้ลุ้นกันแบบครบรสจนนาทีสุดท้ายเลยปูเป้ก็จะติดตามดูละครและดูคอมเมนต์จากแฟนๆไปพร้อมๆกับทุกคนด้วยนะคะแล้วมารอดูกันว่าจะได้เรตติ้งในตอนจบเท่าไหร่จะได้ทำ challenge อะไรยังไงไหมต้องรอลุ้นกันค่ะฝากติดตามชมตอนจบของละครกันเยอะๆนะคะ